สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องชาลีไต้หวันอีกแล้วนะคะ วันนี้ชาลีจะพาไปกินร้านอาหารไทยกันนะคะ จะเป็นที่ไหนนั้นเดี๋ยวเราติดตามชมนะคะ ร้านอาหารไทยที่ชาลีจะพาไปนะคะ วันนี้อยู่ใกล้ที่พักนะคะ เพียง 800 เมตรค่ะ ก็คือเราเดินมาก็ได้นะคะ วันนี้ด้านนอกนะคะ ลมค่อนข้างแรงนิดนึงนะคะ
ระหว่างเดินทางไปบรรยากาศดีนะคะ ก็แวะเล่นถ่ายรูปบ้างนะคะ วันนี้จะไปร้านอาหารไทยชาเย็นนะคะ นี่คือบรรยากาศรอบๆที่ชาลีพักอาศัยอยู่นะคะ ที่เมือง taichung ค่ะ แต่ว่าอยู่เขต wuqi นะคะ ใกล้ๆที่พักนะคะ ก็จะมีสวนสาธารณะด้วยนะคะ ใครต้องการจะมาพักผ่อนก็สามารถมานั่งเล่นได้นะคะ ลมโกรกทั้งวันเลยค่ะ
ก็เหมือนเดิมนะคะ ชาลีก็มาเที่ยวคนเดียวเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เดินลัดเลาะมาเรื่อยๆนะคะ เปิด search หาใน Google Map ได้เลยนะคะ ระหว่างที่เดินก็ รอบๆนี้เขาก็กำลังก่อสร้างอยู่นะคะ บรรยากาศก็กำลังดีค่ะ ถึงแล้วนะคะทุกคน นี่คือร้านอาหารที่เราจะมาทานวันนี้นะคะ
这里是三对啊对啊，因为我们都是有预先有一些先打电话来，不是预约，就有时候刚好餐。
วันนี้ก็พามาทานร้านอาหารไทยนะคะ ก็จัดไปผัดกะเพราไข่ดาวนะคะ แล้วก็ชาเย็นคิดถึงเมืองไทยมากๆค่ะ ยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
Don't forget to subscribe Charlie in Taiwan.